อันนี้เราก็มาไหว้พระเป็นวัดที่3กันแล้วนะครับ ชื่อวัดธรรมิกราช
เดินลงไปได้นะคะเดินลงไปได้
อันนี้ก็เป็นวัดเก่ามากเลย
อาจจะไปไหว้ไปกับม้า
และเนี้ยเราได้ย้อนรำลึกนะคะ ได้ขึ้นไปนะ วิหารทรงธรรม ก็ที่มีแต่เสาซากปรักหักพังก็ถูกภัยศึกสงครามนะคะ เพราะว่าวัดนี้ติดกับ เขตพระนคร ค่ะท่านใดจะขึ้นไปชมได้นะคะ ตอนนี้แดดอ่อนๆแล้วนะขึ้นไปชมไปถ่ายรูปนะ
ตลาดนั่นแหละไม่ต้องร้านค้าก็ได้ตลาดแถวๆนั้นแหละ มีใครเอาหรอก เอาก็ช่าง นอนนอนนอนนั่งนั่ง
วิหารพระนอนนะคะอยู่ขวามือนะพระนอนไม่หลับแน่ๆ
โอ้ยพี่ฝันแกล้งทั้งหญิงทั้งตีทำอะไร
ครับ โอ้ย
ทั้งตี
ตีเลยใช่ไหม
นี่เขาชูแขนให้ดูเนี่ยฝันแค่นี้มันโหดร้ายเกินไปแล้วนะ
ต้องรับผิดชอบนะอย่างเงี้ย
รับผิดชอบนะเอาไปเลี้ยงเลย
แล้วหน่อยแถวบ้านเราไม่มีเนนส้ม
อืม
จริงเหรอ
แจกให้ทั่วแจกให้ทั่ว
โอ้ยตัวนี้มันอยู่ใกล้มันได้กินอยู่แล้วเธอ เออมันเหน็บอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอ่ะ
พระอุโบสถอยู่ด้านในนะคะกว่า26 ปี
อันนี้หน่อยครับ ประเดิมของอันใหญ่
เทคแรกครับ3 วันที่จะได้เข้ากล้อง
สามที่สามที่นะหน่อย วันที่3แล้วยังไม่ได้ตีเลยขอหนักๆสัก3 ที
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวแตก <laughs> อืม โอเค
อันนี้เหลืออีกทีหนึ่ง
เฮ้ย เอา ครับ
เวอร์ไปมั้งเจ๊ไม่ใช่ตีกอล์ฟนะ
วงสวิง
อ๋อ
ยังมีเวลานะคะยังมีเวลา
สวย
มีเวลาอีก10 นาทีนะคะมีเวลาอีก10 นาทีนะคะ กราบไหว้ขอพรพระก่อนนะคะ
อื ม
ถ่ายรูปจาก
เสียงไม่เน้นเน้นวงสวิง
อ๋อนั่นมันสวิงใช่ไหม ไปเจ้า
ไปลูกไป
ตกลงเบรกก่อนหรือเปล่าเหลืออีกวัดหนึ่ง
อีกวัดหนึ่ง
อีกวัดหนึ่งโอเคอีกวัดหนึ่ง
พ่อเขาจะเอา2 วัดน่ะ ไม่รู้ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะไปอีกวัดหนึ่งนะครับ คือช่วงเช้านี้จะให้ได้4 วัดนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายแล้วก็อีกสัก5 วัดน่าจะทันอยู่
ช่วงเช้าห้า
ก็นี่วัดที่3ไม่ใช่เหรอเดี๋ยววัดหนึ่งก็ 4
ที่ 3 ไม่รู้ว่าพ่อบอกอีก2